จ๊ะ โอ้โห Good evening ค่ะ อารมณ์ดีหูแล้วพุงมาเลอะเทอะเลยเอาเปิดพุงโชว์เลยเหรอคะ อ่ะ ดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ นอนหลับสบายใช่ไหมล่ะ เฮ้ สวัสดีค่ะ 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 คนเก่ง หนึ่งสองจ๊ะ เออ หนึ่งสองจ๊ะ โอ้โหดีใจอะครับ รักคุณแม่เหรอเรียกป๊าป๊าก่อน ป๊าป๊า เก่งจังเลย ไหนหูอยู่ไหนคะหู หัว อันนั้นหัวอันนั้น แม่ เรียกแม่ปะ เรียกแม่ได้ยังคะ แม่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  เอ้ยอ่ะพลิกตัวมันจิพลิกตัวได้เปล่า เฮ้อดึงยังไงดึงยังไงดึง อะเดะ อะดึงอะดึงอะดึง ยิ้มหวานนะอะเดะ แมวร้องยังไงแมว แมว แมวร้องไงคะ แมว อุ้ย โอ้ยโอ เป็นไรอ่ะอะปึง bye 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 กัน bye bye ท่านผู้ชมกันนะ bye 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 เด็กหลับสบายเนาะ ตื่นมาก็อารมณ์ดีเลยนะ ใช่ไหมคะ อ๋อ ยิ้มหวานนะคะ ไฟเจ้าขา เอาไฟแสบตาเอาไฟแสบตา อืมป่าปะ อ้าว <laughs> พอแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค